ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อธีรพิษทาทองครับ
ครับ มาจากจังหวัดไหนเอ่ย
จังหวัดหนองคายครับ
มาจากจังหวัดหนองคายครับสมัครเป็นช่างอะไรครับเนี่ย
ครับผม ช่างเหล็กครับผม
ช่างเหล็กนะครับ
ครับ
นานหรือยังครับสมัคร
ประมาณ5 เดือนครับ
ประมาณ5 เดือนนะครับ
ครับสมัครทิ้งไว้
รอนานไหม
ก็ สำหรับผมเร็วไปด้วยนะครับ
เร็วเกินไป
<laughs> ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
นะฮะเพราะว่าถ้าไม่ติดสงครามช่วงนั้นก็น่าจะบินไปไวกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ คิดยังไงครับไปอิสราเอล
มันด้วยภาระหลายอย่างครับ ทั้งลูกยังเล็ก ไปเพื่ออนาคตของครอบครัวครับ
เราก็บอกอิสราเอลเมืองสงครามกลัวไหม
ไม่ครับผมเพราะว่าคนอยู่นั่นก็เยอะเขาก็มีที่หลุมหลบภัยให้ด้วยอะครับ
อยากจะชวนเพื่อนๆไปอิสราเอลไหมครับ
ตัวผมก็อยากจะชวนไปนะครับ ผมว่าไปหาเงินสู้เพื่อครอบครัวครับ
ครับ ไปกับบริษัท NTK เป็นยังไงบ้างครับบริษัท NTK ดูแลดีไหมเอ่ย
ดูแลดีครับผม สามารถ พักอยู่บริษัทก็ได้ ทางเฮียแกก็ดูแลดี take care ดีเต็มที่ครับ พี่ๆก็พี่ๆที่ดูแลก็ดูแลดีครับ ครับ
ครับก็ขอให้เดินทางไปนะครับประสบความสำเร็จนะครับ ไปโอนเงินเช็คกลับบ้านเรา
ครับ ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ